สวัสดีครั
คร
ับ
บ วันนี้เราจะไปเที่ยวเอโลโม
ทำไมเนี่ยจะไปไหนกัน
เอโว
ช่างเที่ยวสวัสดีครับผม
หาหาหาของเสร็จแล้วทีนี้
เนี่ยปราสาทเจ้าหญิง เดี๋ยวปราสาทเจ้าชายอะไรน้อยปราสาทเจ้าชายอยู่ไหนอะ
เออมาช้าก็ใช้เลยไม่ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรให้น้องแบบ
อ่าเล่นกันไปนะ
อากาศดี
อืมอากาศดีจัง
เฮ้ช่วยหนูหน่อย
อุ้ย ชิบหายตกหลุม มานอน ชายทะเล <laughs> บ้านหมีไม่นอนกัน <laughs> ทำเพื่อลูกครับทำเพื่อลูก นี่นักบิน ฝ่ายพลเรือนแล้วครับ เก็บภาพมุมสูง นี่เลยร้านนี้เลย ตามคำแนะนำหาจนเจอครับ ตรงข้ามเยื้องๆกับ ฮาร์ดแวร์เฮาส์นะครับผม ตรงนี้เขาจะเรียก มายองมายองเลยตรงศูนย์มายองเก่ามานิดนึง สังเกตก็จะมีซุ้มไก่ชน ครับ หมอนทองระยอง
ท่องเที่ยว
สวัสดีครัับ
คร บวันนี้เราจะไปเที่ยวเอโลโม
ทำไมเนี่ยจะไปไหนกัน
เอโว
ช่างเที่ยวสวัสดีครับผม วันนี้จะไปขับรถเล่นระยองกันครับ
เปล่าไม่ใช่ไม่ใช่
ก็เที่ยวแบบ New Normal ใส่ ใส่แมสด้วยลูกใส่แมสด้วย
อย่างน้อย โอ้โห ตอนกกระจายเห็นไม่เห็น
เออใส่แมสด้วย เออใส่แมสด้วย
หนูเอาแมสมาก็หลุดข้างนอก
ครับ ก็ไป ตามนโยบายรัฐบาลนะครับ ออกไปใช้เงินแต่ก็ไม่ค่อยมีเงินที่ใช้หรอกครับ
เปล่าไม่ใช่ไปขับรถ
ขับรถแก้เซ็งครับผมอ่ายังไงก็
ไม่ใช่ขับรถเล่นแค่ไปเอ็นโม่เฉยๆ
คอยติดตามกันนะครับผม นี่ก็ถึง ระยองแล้ว
เต็มปากกินอยู่
ถึงว่า
จะได้กินกินทุเรียน
อืมกินทุเรียน ไหนทุเรียน
หมดแล้ว
อ๋อหมดแล้ว
เดี๋ยวไปหาซื้อใหม่ เดี๋ยวเราจะพาขากลับ ตอนนี้เราพาเด็กมามาแวะเล่นทรายกันแป๊บหนึ่งเราขากลับเราจะพาไปหาร้านร้านทุเรียนระยองเอ๊ะกัน
ถึงระยอง <laughs> โอเคครับ
เข้าไปไปก็ไม่มีห้องน้ำ
ทานข้าวกัน
เดียวดำปี ไม่เลย
อาหารอาหารเป็นเหมือนเหมือนเหมือนกินอาหารสุ่มป่ะตรงเนี้ย
อาหารฟาสต์ฟู้ด
อาหารฟาสต์ฟู้ด
ฟาสต์ฟู้ดแต่เหมือนสุ่มอะรถคันไหนมา
สุ่มว่าใครจะมา
อ้าวชิบหายช้อนกูอันไหนวะเนี่ย
ใช่รถคันไหนมาอยู่ที่ดวงว่าคุณจะได้สุ่มสุ่มกินรถคันไหนจะ
อันนี้
แนวแนวสตรีทฟู้ดอะค่ะ
อร่อยหรือไม่อร่อยใช่ ก็จะมีทุกรูปแบบเลย ปลาหมึกย่าง หอยนางรม
แนวแนวสตรีท
ส้มตำ ส้มตำนี่หลักเลยเห็นเห็นรถเข็นนี่แบบมีกล้วยนะเป็นเป็นเครือเครือมานั่นแหละก็คือร้าน
มีมีอยู่ร้าน
นี่
ส้มตำ
หนึ่งเมื่อวานอ่านอยู่
นี่ลาบ
เนี่ย
โคตรระยำอ่ะ
นี่น้ำตกน้ำตก
น้ำตก
คนละอย่าง
น้ำตกหมู
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็มาจอด
ไก่ย่าง
ปิดให้อะปิดดีหรือยัง
ประมาณนี้
อืม
แล้วก็หอยนางรม
อืม
พี่กุ้งปิดฝาดียังมันโยน
หอยนางรมนี่ยำเอาเป็นแบบยำมา
ทีนี้
เธอมีรถทุเรียนมาขายไหม
ลาบหมู
ลาบหมู
อืมลาบหมู
และช่วง
มีรถทุเรียนมาด้วยเหรอ
ทุเรียนอย่างเงี้ยนี่แล้วบาทอย่างเงี้ย
และช่วงนี้ และช่วงนี้นะมันเป็นหน้าผลไม้ของของระยองอ่ะ มันก็จะมีแบบเป็นรถซาเล้ง
ไปเดินน้ำเออ
มีมีสละมีทุเรียนมีเงาะมีอะไรอย่างเงี้ยมาขายด้วย
อืม
นี่ก็
ตอนนี้มีทุกที่
ตำนี่ตำกล้วย
อืม อ้าวที่ว่าไข่แมงดา
มันกล้วยอะไรนะ
มองไปเป็นไข่แมงดา
กล้วยอะไรนี่เนี่ยกล้วยตานี
เกือบพูดผิด
ผมว่าไข่
ใช่ไหมมันเป็นกล้วยตานี
ค่อยค่อย
ผมว่าไข่มดแดง
ก็คือถ้าเห็นรถพ่วงที่มันมีเครือกล้วยมานั่นแหละคือร้านส้มตำแล้วก็เป็น
นี่หมึกครับนี่หมึก
เป็นตระกูลยำ
นี่หมึกอ่ะเดี๋ยวให้
มันอะไรนะ
แม่บ้านเขาชิมให้ว่าอันอันไหนอร่อยมากแค่ไหน
ยำร้านยำใช้ได้อยู่นะแล้วก็เนี่ยมีของเด็กๆเป็นพวกลูกชิ้นทอดแบบนี้ค่ะ
ร้านร้านอะไร ร้านโคตรระยำมั้ง
ร้านสุ่ม
นี่นี่อันนี้อันนี้รีวิวอันนี้
มันจะมีอยู่ร้านหนึ่ง
สุ่มค่ะ
ร้านชื่อร้านโคตรระยำ
ชื่อร้าน ชื่อร้านโคตรระยำเหมือนที่พนัสเลย เจ๊แพรโคตรระยำอันนี้ไม่เคยได้กินเลยอ่ะเป็นคนพนัสแท้ๆยังไม่เคยได้กินเลยเนี่ย
นั่งเรือวะนะ
อันนี้
เด็ดมาก
ยำยำปูปูตัวใหญ่ค่ะ
เป็นเบาะนอนใช่ไหม
ก็จะประมาณนี้ค่ะ อาหารก็ต้องเข้าใจราคาด้วยเนาะ ก็ประมาณนี้ค่ะ หกสิบ แปดสิบ หนึ่งร้อย แต่ปลาหมึกถูก ปลาหมึก ปลาหมึกย่าง เริ่มต้นที่ไม้สิบบาท
มีมีน้ำมันมันมันหวี
เที่ยวแบบ เที่ยวแบบ New Normal นะครับ ใส่ใส่แมส
ใส่แมส
ทานข้าวด้วย
เออชอบ
พกเจลล้างมือ
มันหลงครับ
อืม
พกเจลล้างมือ กินคำนึงแล้วก็ปิดแมสคำนึง
เออตรงนั้นแหละเออไม่ได้ไปตักน้ำไง
กระดาษ เช็ด
ตักน้ำมาเล่น
แล้วก็เตรียมเตรียมมาให้พร้อมเนาะ
เอลินชอบเล่นน้
อันนี้ก็เด็กๆเล่นทรายเล่นอะไรกันฆ่าเชื้อโรค คาดว่าโควิดเจอน้ำเค็มก็น่าจะตายไหม
ไหม
ไหม
ไหม แดด แดดบวกกับน้ำเกลือนะ
หาหอยเสร็จแล้วทำนี้
เนี่ยปราสาทเจ้าหญิง
ให้หนูหน่อยเอามาวางตรง
เดี๋ยวปราสาทเจ้าชายอะไรน้อยปราสาทเจ้าชายอยู่ไหนอะ
เออมาช้าก็ใช้เลยไม่ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรให้น้องแบ่งน้องทำลูก ได้ของหนูไม่เป็นไรน้องให้น้องอันนี้วันนี้เอาวันนี้ใส่ แบ่งให้น้องมา เอาหนูเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวไปหากันใหม่ค่ะ
ไม่เป็นไร
จะเอาทั้งหมดไป
ไม่เป็นไร มันมีเยอะแยะเลย พี่นัทไปเล่นอันอื่นก่อน
นี่ครับ
ดูนิชาก็ยังไปยุ่งหมดเลย
ความสุขของเด็กๆ
เล่นดินเล่นทราย
เล่นดินเล่นทราย
เนี่ยแหละ ก็เหมือนคนโตอ่ะ คนโตยังเบื่อเลยแล้วแบบการอยู่บ้าน แล้วเด็กๆอ่ะเขาไม่รู้อ่ะว่าบางทีเขายังไม่เข้าใจกับคำว่า
นี่ไงเสร็จแล้วของนี้เสร็จแล้ว
เชื้อโรคนะ
ใช่
ไวรัสโคโรนาเป็นยังไง
แล้วเย้เย้ ให้หนูฉันจะทำพังแล้วนี่ค่ะมันมีพัง
เราเราได้แต่บอกเขาว่ามันคือสิ่งที่อันตรายเราออกนอกบ้านไม่ได้
โอ้ย ว้า นี่ไง
ตอนนี้ก็พามาปลดปล่อยหนึ่งวัน
เสร็จแล้วมาเม ไปทำภาษาให้หนูหน่อย
ไม่อย่ามายุ่ง ไม่หนูก็สร้างดินขึ้นมาก่อน
ก็ เที่ยวกันอยู่ห่างๆกันครับ
ยำตัว
ก็ ไม่ได้ถือว่า
มา
อันตราย
ตาของฉัน นี่ทำให้หนูหน่อย
ใช่ไหมครับเอเลียน
เอลินไฮ สวัสดีค่ะยัง
อ่าเล่นกันไปนะ
อากาศดี
อืมการดีการดีอุ้ย
เมช่วยหนูหน่อย
จุดผายตกหลุม เดี๋ยวเอาโดรนบินดูรอบๆ โควิดไหมโควิดไหม
ไม่ ป่วยค่ะ อ๋อไม่มีอ่ะ
<laughs>
ไม่ได้ไม่ได้ ออกนอกนะคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร กลุ่ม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 เรามาด้วยกัน
เราเราเรามาด้วยกัน
อืม
จะติดด้วยกัน
อืม
หมดหมู่บ้าน หมู่บ้านไปแค่เนี้ย
ถ้าติดด้วยกันก็ติดอยู่ที่บ้านนั่นแหละ
รวมกันเราอยู่แยกหมู่เราไม่ได้
<laughs>
แยกหมู่
นี่ หนีโควิดมานอน ชายทะเล <laughs> บ้านหมีไม่นอนกัน <laughs> ทำเพื่อลูกครับทำเพื่อลูก เออผ่อนคลาย อยู่บ้านตึงเครียดเหลือเกิน นี่นักบิน ฝ่ายพลเรือนแล้วครับ เก็บภาพ เก็บภาพมุมสูง ก็ถือว่าเป็นการแนะนำฟังก์ชันการทำงานของโดรนไปเลยทีเดียวเลย <laughs> เดี๋ยวฟังก์ชันอะไรบ้างเดี๋ยวก็จะเห็นในคลิปนี้แหละ <laughs> อ๋อครับ
ฮะวันนี้เรา
ขากลับแล้วนะครับผม
เรา
เดี๋ยวนี้ก็
เราจะกลับแล้ว
กลับผ่านมา
กดแล้วออที่ทะเล
<laughs> มอง ตาเขาดีกันคันหน้าเขาเห็นทุเรียนโลละแปดสิบบาทก็เลย
ตอนพูดสิ
แวะ
บอกว่าบอกแชร์เละ
แวะดูสักหน่อยหนึ่งว่ามันเป็นพันธุ์ไหนหมอนทองหรือเปล่า
เอา เอามอเตอร์ไซค์บอกว่า
โอเคครับ เดี๋ยว สาวเขาลงไปดูอยู่
เราออก
สรุปพันธุ์อะไรครับ
หมอนทอง
หมอนทอง
ก็คือมันเป็นตกไซส์
ไม่ชอบไปแล้ว
แต่ก็คือ
อืม
มันแบ่งเอ่อพี่เขาแบ่งแยกถ้าเกิดถ้าเกิดสุกอ่ะสุกพร้อมปอกอ่ะก็คือกิโลละร้อยยี่สิบบาท
อืม
แต่ถ้าเกิดเป็นแบบดิบอ่ะสามวันกินได้โลละแปดสิบบาท แต่ก็ลูกสวยอยู่
อืม โอเคเข้าไปแล้วยัง
ไปแล้วค่ะ
โอเคโอเค รวมบ้านลงซื้อเงาะ สละ ทุเรียนเลือกไม่ถูกเลยครับเยอะมาก หลายเจ้า ลองดู ซื้อกะปิด้วยมั้ง <laughs> มี เซียนระยองก็บอกว่าตรงข้ามฮาร์ดแวร์เฮาส์ครับ ร้านสุดท้าย ร้านแรกร้านสุดท้าย ทุเรียนระยองแท้ เดี๋ยวจะลองไปดูกัน ตรงนี้ก็จะซื้อทุเรียนด้วยหรือเปล่าไม่น่าซื้อ ซื้อเงาะครับ โอเค
มาได้สิบบาทไหมคะ
นี่เลยร้านนี้เลย ตามคำแนะนำหาจนเจอครับ ตรงข้ามเยื้องๆแบบ ฮาร์ดแวร์เฮาส์นะครับผม ตรงนี้เขาจะเรียก มายองมายองเลยตรงศูนย์มายองเก่ามานิดนึง สังเกตก็จะมีซุ้มไก่ชน ครับหมอนทองระยอง <laughs> นี่จะเด็ดแค่ไหน เดี๋ยวรอแม่บ้านลงไปซื้ออยู่นะครับผมไม่ได้ลง อาย <laughs> ส่วนนี้ตะวันก็กำลังจะตก สวยงาม รถสัญจรก็ค่อนข้าง เยอะอยู่ครับ ซื้อขึ้นรถแล้ว ท้ายรถแล้ว โอ้ยเสียงประตูท้ายดังแล้ว เป็นไงบ้าง ได้ได้กี่ลูก โอ้โห
ตัดแล้วชุดใหญ่
เยอะสุดใหญ่ กินได้เลยหรือเปล่า
ไม่ได้
เหรอ ทำไมไม่ได้ลูก
มันเหม็น
อ่าเห็นแล้วเหม็นโอ้โหกินช่วยเลย โอ้ยดมทุเรียนกลับบ้านแล้วกันเนี้ย หนูซื้อสับปะรดมากินสักถุงนี่
รู้จัก
สับปะรดน่าจะหวานดี สับปะรดระยอง
ทุเรียน มานี่ ไม่เอาแน่นอน
ก่อนกลับบ้านมาถึงระยองก็ต้องหาทุเรียนระยองครับ เขาบอกทุเรียนระยองเด็ดสุด เด็ดกว่าจันทร์เขาบอกนะ <laughs> เขาบอกไม่ต้องไปหากินถึงจันทร์ เป็นไงบ้างโอ้โหครู ข้างครูครับ ครูเหลืองอ๋อยเลย
สามเมื่อกี้ไปจัดมาค่ะสามสามโลกว่า แต่เนี่ยสับปะรดสับปะรดระยองนะคือ
อืม
ดีนะกินสับปะรดช่วงนี้ระบบขับถ่าย
โอเคเราเดินทางต่อครับ
วันนี้เราไป
ก็คงจะ
อืม
เที่ยว
หวานมาก
อืมอร่อยมากเลยใช่ไหม
อืม ดูเนี่ยเนื้อแห้ง
อืม
เนี่ย คือทุเรียนระยองอ่ะ เนื้อมันจะแห้งอย่างเงี้ย คือบางคนอาจจะซื้อแบบยากนะทุเรียนช่วงเนี้ย
อืม
คือเสียเงินไม่ว่าแต่อยากได้กินของดีเพราะว่าช่วงเนี้ย บางพื้นที่มันโดนพายุเนาะ
อืม
ต้นล้มบ้างโดนน้ำเยอะบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแบบว่า เจอไม่อร่อยบ้างแต่อันเนี้ยคือบอกเลยว่า มัน อร่อย
อร่อยนะอร่อย โอเค
อืมไม่แก่
เราคงปิดคลิปไว้แค่
แก่งังอย่าอย่าอยู่นานนะ
นี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้
เดี๋ยวเมียโดดลงไปซื้ออีกนะเสียตังค์อีกนะ
อืม <laughs> ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับว่าช่างเที่ยวจะพาไปเที่ยวไหนต่อเรื่อยๆครับสวัสดีครับผม
อืม อืม